สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง ได้ กำไร อะไรคือต้นทุน พี่น้องครับ ความสำเร็จสูงสุดของสิ่งทรงสร้าง ต่างก็แสดงให้เห็นมุมมองของพระเจ้าครับ ดูเหมือนว่าเราจะไม่ได้อะไรเลย แล้วอะไรคือต้นทุนอะไรคือกำไรที่คนทั้งโลกนี้จะได้รับจากแผนการของพระเจ้า การที่พระเยซูเสด็จมาช่วยเรา การที่พระเยซูได้ทรงก่อตั้งคริสตจักรของพระองค์ และการที่พระเยซูได้ทรง ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่มาอยู่ในคริสตจักรอยู่ในชีวิตของพวกเรา ถามว่าเราได้อะไรเราเสียอะไร พี่น้องที่รักครับ ทุกวันนี้เราอยู่ในโลกที่ต้องคำสาปนะครับ ต้องคำสาปเพราะเนื่องจากว่าอาดัมเอวานั้นได้ทำบาป ต้นทุนที่เราจะต้องจ่ายราคา ก็คือเราจะต้องอยู่กับความทุกข์ยากลำบาก อยู่กับสงคราม อยู่กับโควิด -19 อยู่กับโรคระบาดต่างๆอยู่กับโรคร้ายแรง หลายๆคนก็ทนทุกข์ทรมานนะครับ หลายๆคนก็ผิดหวังกับพระเจ้า แล้วถ้าถามว่าเราจะได้อะไร เราได้กำไรอะไรจากความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดสนิทสนม กับพระเจ้าบ้างล่ะครับ ถ้าเราถอยกลับไปดู ตั้งแต่ภูเขาซีนายนะครับ ควันไฟบนภูเขาซีนาย เรื่อยมา จนกระทั่งถึงสมัยของพระเยซู และ ต่อมา จนกระทั่งถึงการสถิตอยู่ด้วยของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในคริสตจักรในชีวิตของเรา หลายหลายคน ก็สามารถที่จะบอกได้ว่าดูเหมือนว่า พระเจ้าจะค่อยๆห่างมนุษย์ออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็คงจะเป็นอย่างนั้น เพราะอะไรครับเพราะว่าในสมัยอิสราเอลในถิ่นทุรกันดารนะครับเขาเข้าไปหาโมเสส เขาก็ได้รับคำตอบ เขาเห็นเสาเมฆเสาเพลิง เขาเห็นเต็นท์นัดพบ เขาเห็นหลายสิ่งหลายอย่าง ที่ดูเหมือนว่าเป็นอดีตอันหอมหวานอดีตอันสดชื่น ในสมัยของพระคัมภีร์เดิม ซึ่งพันธสัญญาเดิมหรือพระคัมภีร์เดิมที่พระเจ้าพูดให้ได้ยินชัดๆจัดๆพระคัมภีร์เดิม ได้ทำให้อิสราเอลเห็นถึงพระสัญญาจริงๆที่พระเจ้าพูด พูดง่ายๆก็คือว่าในลักษณะของการเห็นว่าพระเจ้าเซ็นสัญญาเลยครับ เพราะพระเจ้าตรัสผ่านตรงๆกับประกาศก กับผู้เผยพระวจนะ กับ ผู้รับใช้ของพระเจ้า พวกเขา จะมีความเป็นอยู่ที่ดีมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองภายใต้เงื่อนไข เงื่อนไขของพระเจ้าตามพันธสัญญาของพระเจ้า แต่เมื่อเรามาดูพันธสัญญาใหม่นะครับ เราไม่ค่อยได้เห็น แบบนี้ครับ เราไม่ค่อยได้มีสัญญาแบบนี้ พระเจ้าที่อยู่ด้วยและมองเห็นในถิ่นทุรกันดารนั้นเปลี่ยนไปแล้วครับเปลี่ยนไปเป็นพระวิญญาณที่มองไม่เห็น ก็ถือว่าเป็นเรื่องกำไรหรือขาดทุนครับ บางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องขาดทุนนะครับเพราะจากที่เคยเห็นเคยที่อยู่ใกล้ ถามอะไรก็จะได้คำตอบ และมีอะไรที่จับต้องได้ มาตอนนี้เหลือแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จับต้องไม่ได้มองไม่เห็น ดูเหมือนว่าเราขาดทุนนะครับที่มองไม่เห็นว่าพระเจ้าอยู่ด้วย ทุกวันนี้พี่น้องครับ เวลาที่เราอธิษฐาน เรามีความรู้สึกไหมครับว่าพระเจ้าอยู่ด้วยกับเรา ไม่เหมือนกับการที่ชนชาติอิสราเอลอธิษฐานในถิ่นทุรกันดารนะครับ พี่น้องรู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่าพี่น้องเห็นด้วยไหมครับ ทุกวันนี้พระเจ้าไม่ได้ปรากฏเป็นก้อนเมฆลอยอยู่เหนือหัวเรา ในเวลากลางคืนเราก็ไม่ได้สัมผัสถึงเสาเมฆเสาเพลิง และพี่น้องครับ นี่แหละครับ บางคนก็บอกว่าขาดทุน นี่คือการสูญเสีย เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ จริงๆแล้ว การที่พระเจ้าพึ่งพาอาศัยคริสตจักร กลับเป็นสิ่งยืนยันว่า ต้องเจอความผิดหวังแง่ๆเลยครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าคริสตจักร พึ่งพาได้หรือเปล่า พระเจ้าอาจจะต้องเจอความผิดหวังกับคริสเตียนเหมือนพวกเรา ในอดีตนั้นหากคนฮีบรูต้องการจะรู้พระประสงค์ของพระเจ้าไม่ว่าจะเรื่องการรบ หรือจะใช้ไม้อะไรในการสร้างพระวิหาร พวกมหาปุโรหิตก็จะมีวิธีการหาคำตอบมาให้ได้ แต่เดี๋ยวนี้ครับ เอาแค่มาถามศิษยาภิบาล หรือคริสตจักรต่างๆ หรือแม้กระทั่งนิกายมากมายหลายร้อยนิกาย เขาเข้าใจพระประสงค์ของพระเจ้าจริงๆหรือเปล่าครับ เขาเข้าใจและเขามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าจริงๆหรือเปล่าครับ ถามศิษยาภิบาล ก็ไม่มีคำตอบ ถามใครๆก็ตอบไม่ได้ แล้วการแตกกันของเสียงต่างๆในคริสตจักรก็ดี การแตกต่างทางความคิด การแตกแยกกลุ่มความเชื่อต่างๆที่ไม่เหมือนกัน เมื่อเปรียบเทียบกับคนฮีบรูในถิ่นทุรกันดารนั้น มันก็คงจะแตกต่างกันมากมายเหลือเกิน พี่น้องครับ ถามว่ามาเชื่อพระเจ้า มาเป็นคริสเตียนในคริสตจักรของพระเจ้า ถ้าเราเปรียบเทียบกับการเป็นประชากรอิสราเอลในถิ่นทุรกันดาร ใคร กำไรใครขาดทุนใครได้ใครเสียมากกว่ากันครับ และพระเจ้าพัฒนาความสัมพันธ์ของพระองค์มาเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อพี่น้องกลับไปฟังคลิปเสียงของเมื่อวานนี้พี่น้องก็จะรู้ครับว่าพระเจ้าต้องการอะไรจากเราคำตอบคือพระเจ้าต้องการความสัมพันธ์ที่สนิทแนบแน่นกับเรา นั่นคือสิ่งที่เป็นความปรารถนาสูงสุดของพระเจ้า พระเจ้าต้องการที่จะติดต่อกับมนุษย์ พระเจ้าต้องการที่จะเข้ามามีส่วนในมนุษย์สำแดงความรักสำแดงพระคุณสำแดงความโปรดปรานในตัวของพวกเรา ถามว่า เราได้อย่างนั้นหรือเปล่าครับ ถ้าเราไม่ได้ก็ถือว่าเราเสียโอกาสและเราขาดทุนนะครับ เราได้อะไรครับในพันธสัญญาใหม่ เพราะว่าถ้าเรามองดูพันธสัญญาใหม่นะครับเราจะเห็น ความเจ็บปวดนะครับ เราจะเห็นมรณะสักขี เราจะเห็นการทนทุกข์หลายอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพระธรรมฮีบรูในพระธรรมโรม หรือในพระธรรมกาลาเทีย เราเห็นนะครับว่าอัครทูตเปาโลนั้น ท่าน ตอบคำถามครับว่า แล้วมาเชื่อพระเยซูเป็นคริสเตียน เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราได้อะไรครับ ถ้าถามอาจารย์เปาโลนะครับ อาจารย์เปาโลตอบชัดเจนครับได้มากกว่าเสียจริงๆ เราได้กำไรครับ แม้ว่าเราจะมีอดีตอันหอมหวานของชนชาติอิสราเอลในพระคัมภีร์เดิม เราต้องถามตัวเองครับว่าคุณอยากจะอยู่แบบนั้นไหม คุณอยากจะนั่งกลุ้มหรือวิตกกังวลทุกวี่ทุกวันไหม ว่าบั้นปลายชีวิตของคุณจะเป็นยังไง วันทั้งวันคุณอยากจะก้มหน้าก้มตาทำตามกฎระเบียบกฎเกณฑ์ธรรมบัญญัติทุกกระเบียดนิ้วหรือเปล่า หรือคุณอยากจะอยู่ในพิธีกรรมอะไรมากมายต่อมีอะไรมากมาย ไม่ว่าจะต้องมาถวายบูชา ไม่ว่าต้องแต่งองค์ทรงเครื่องเต็มยศอย่างมหาปุโรหิตในการเข้าเฝ้าพระเจ้า อย่างนี้ครับอยากจะเป็นอย่างนั้นไหม พวกเราน่าจะรู้นะครับว่าคนในยุคของเรา ใช้ความพยายาม น้อยน้อยกว่าบรรดาคนที่อยู่ในยุคพระคัมภีร์เดิมนะครับ ยิ่งในยุคของเลวีนิติ เฉลยธรรมบัญญัติหรือพระคัมภีร์เดิมเราเห็นมากมายครับเราเห็นมากมายจริงๆเกี่ยวกับเรื่องของต้องใช้ความพยายาม ตะเกียกตะกายไปถึงบทบัญญัติที่วางไว้ ทั้งที่ในสมัยนี้ครับพวกเราไม่ต้องทำเลย ถามว่ากำไรหรือขาดทุนครับ ถามว่าได้หรือเสียครับ ถามว่าดีหรือไม่ดีครับ พี่น้องรู้ไหมครับว่าความแตกต่างระหว่างพระบัญญัติกับพระวิญญาณแตกต่างกันมาก ซึ่งมันห่างกัน นะครับราวกับฟ้ากับเหวครับ มันแตกต่างความแตกต่างนี้ มันแตกต่างเหมือนกับความตายกับชีวิตเลย เหมือนกับทาส กับเป็นไทเป็นอิสระ เหมือนกับเด็กที่ไม่ได้โต กับผู้ใหญ่ที่เติบโตแล้ว พี่น้องครับ ถามว่าทำไม บางคนจึงอยากจะย้อนกลับไป อัครทูตเปาโลชัดเจนครับในเรื่องนี้ว่าเราไม่ควรจะย้อนกลับไปแล้ว เราควรจะต้อง รับสิ่งที่พระเจ้าเตรียมให้กับเราครับ โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่เราจะได้รับการเตือนสอนเตือนสติ โดยพระวจนะของพระเจ้าที่ สำเร็จเสร็จสิ้นอยู่ในมือของเรา เราจะต้องให้ทั้งสองสิ่งนี้คือพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระวจนะของพระเจ้านั้น ได้ปรับเปลี่ยนชีวิตของเรา ทำให้ชีวิตของเรานั้นได้มีกำไรครับ ถามว่าได้หรือเสียกำไรหรือขาดทุนคำตอบคือได้ครับเรากำไรครับและดีด้วย แผนการของพระเจ้า แน่นอนครับก็ย่อมเป็นความเสี่ยงเหมือนกันมีความเสี่ยงทั้งของพระองค์และของเรา ความเสี่ยงของเราเดิมพันด้วยการสละอิสรภาพสละการเลือกส่วนตัวติดตามพระเจ้าที่มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ และด้วยความเชื่อครับ และตามมาด้วยการเชื่อฟังความเชื่อหมายถึงความศรัทธาในพระเจ้าไว้วางใจพระเจ้าตามมาด้วยการเชื่อฟัง เชื่อฟังแบบอะไรครับแบบสู้ตายถวายหัวเลยครับ เชื่อฟังทั้งที่รู้ว่ามันมีความเสี่ยง เชื่อฟังทั้งที่รู้ว่ามันมีความไม่แน่นอนนะเชื่อฟังโดยที่เรามีความศรัทธาในพระเจ้าแต่พระองค์เดียว เพราะฉะนั้นการเชื่อฟังในที่มีความเสี่ยงเชื่อฟังที่ ในยามที่ไม่แน่นอนเชื่อฟังแม้ว่าพระเจ้าจะเงียบเชื่อฟังแม้ว่าเราจะอยู่ในความทุกข์ยากลำบากสิ่งต่างเหล่านี้ครับ เป็นความเสี่ยงครับเป็นความเสี่ยงที่เราจะเลิกเชื่อฟังเราจะเลิกศรัทธาได้ นั่นความเสี่ยงทั้งตัวของเราและ ความเสี่ยงของพระเจ้า ความเสี่ยงของพระเจ้าก็คือว่าเสี่ยงว่าเราจะเหมือนอิสราเอลหรือเปล่าเหมือนอิสราเอลที่ไม่ได้โตหรือเปล่า เหมือนอิสราเอลที่กลับไปไหว้รูปเคารพหรือเปล่า นั่นแหละครับ มันหมายถึงความเสี่ยงที่เราจะไม่รักพระองค์เราอาจจะทิ้งพระองค์ไปเลย และ แน่นอนครับพี่น้อง ถ้าถามพระเจ้า ว่าพระเจ้าคิดว่าอย่างนี้เสี่ยงไหม ผมเชื่อแน่ว่าพระเจ้าบอกว่ามันคุ้มค่ามันคุ้มที่จะเสี่ยงครับ ฉะนั้นพี่น้องครับให้เรามาดูแลชีวิตของเรา ดีกว่า ให้เรามาดูแลชีวิตของเราดีกว่าเพราะอะไรครับเพราะว่า ถามว่าเมื่อพระเจ้ายอม ลงทุนลงแรง เพื่อเราจะได้มีความสัมพันธ์กับพระองค์ขณะนี้แล้ว เรายัง หลีกเลี่ยงเลยครับเรายังบ่ายเบี่ยงเลยครับ เรายัง หลบเลยครับที่จะไม่พบกับพระเจ้าเป็นการส่วนตัว ซึ่งในอดีตพระคัมภีร์เดิมไม่สามารถที่จะเป็นอย่างนี้ได้เลย เราต้องผ่านคนกลางเสมอ แต่ทุกวันนี้พี่น้องครับเราอยู่ที่ไหน เราอยู่ในสถานการณ์ใดก็แล้วแต่เราสามารถที่จะติดต่อกับพระเจ้าของเราได้ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยพระนามของพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นพี่น้องครับ ผมอยากจะสรุปในวันนี้ครับ ถ้าเรามองแผนการของพระเจ้า นะครับเป็นลำดับในการที่พระเจ้าส่งสารมาให้เรา ส่งเสียงมาให้เรานั้นเสียงแรกนะก็เหมือนกับฟ้าผ่าครับ ในถิ่นทุรกันดารบนภูเขาซีนายเมื่อพระสุรเสียงของพระเจ้าดังสนั่นเลือนลั่น จากภูเขาซีนายหรือเมื่อไฟลุกพรึบบนแท่นบูชาที่ภูเขาคาราเมล แน่นอนครับตรงนั้นนะครับไม่มีใครกล้าปฏิเสธพระเจ้าแน่นอน แต่เมื่อนานเข้านะครับ พระสุรเสียงที่น่ากลัว ที่ดังสนั่นหวั่นไหวนั้น ก็ เกิดความคุ้นเคยเริ่มชินครับ เริ่มชินกับเสียงระดับนี้ น้อยคนที่ยังคงได้ยินเสียงแบบนั้นแล้วเราได้รับสาระจากพระเจ้าได้รับการสื่อสารจากพระเจ้า และ ในที่สุดก็มีเพียงไม่กี่คนที่ยังคงเชื่อแม้เสียงนั้นจะเงียบหายไป มาถึงพระเยซูครับ ในยุคของพระเยซูพระเยซูรีพระสุรเสียงให้เบาลงครับ ทำให้พระวจนะนั้นมีชีวิตขึ้นมา หลายสิบปีครับที่พระสุรเสียงของพระเจ้าเปลี่ยนมาเป็นน้ำเสียง และ3ปีที่พระเยซูนั้นได้ประกาศ น้ำเสียงของพระเจ้า สำเนียง ของชาวยิว ในปาเลสไตน์เป็นเสียงคนปกติครับพระเยซู ได้บังเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นคนปกติแล้วส่งเสียงแบบมนุษย์ให้เขาได้ยินได้ฟัง คนก็ไม่เตลิดหนีนะครับ และเสียงของพระเยซูนั้นก็นุ่มนวลพอ ในขณะเดียวกันก็ทรงอำนาจครับ และอ่อนหวานพอที่คนจะถกเถียง และเข้มแข็งพอที่จะทำให้คนมาฆ่าพระองค์ได้ หลังจากที่พระเยซูจากไปนะครับ พระสุรเสียงที่มาจากพระเจ้าในการสื่อสารของพระองค์นั้นก็เปลี่ยนไปอีกครั้งหนึ่งครับ ในวันเพนเทคสเตย์พี่น้องครับ เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาเหนือสาวกของพระองค์และคริสตจักรของพระองค์ที่เป็นพระกายของพระองค์นั้น เมื่อเริ่มก่อร่างสร้างตัวขึ้นเสียงสุดท้ายนั้น คล้ายกับเสียงลมหายใจครับ เสียง ลมปราณของพระเจ้าครับ นุ่มนวล เราเสียงกระซิบ และในเวลาเดียวกันเป็นเสียงที่ค่อยและเบาครับ และ บางทีอาจจะถูกละเลยได้ง่ายที่สุด อันนี้นะครับคือสิ่งที่พระคัมภีร์บอกไว้ว่า อย่าทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ เสียพระทัยหรืออย่าดับพระวิญญาณบริสุทธิ์ นั่นนะครับคือสิ่งที่อาจารย์เปาโลท่านได้เตือนสติ ไม่เพียงแต่เท่านั้นครับ เรายังมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ภายในเรา และเราอยู่ในพระองค์ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ภายในเรานั้นเป็นผู้อธิษฐานวิงวอนแทนเราเมื่อเราไม่รู้ว่าจะอธิษฐานอย่างไร เมื่อเรา ไม่อาจคร่ำครวญ โดยหาถ้อยคำ ภาษามนุษย์มาบรรยายได้ แต่เสียงคร่ำครวญนั้นนะครับ เป็นเหมือนกับเสียงคร่ำครวญที่ออกมาจากส่วนลึกของหัวใจของเรา ที่ไม่มีใครเข้าใจได้ แม้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นอาจจะไม่ได้เอาความผิดหวังในพระเจ้าของเราออกไปตอนนี้นะครับ แต่ถ้าเราดูจากพระลักษณะของพระวิญญาณ พระองค์ทรงเป็นผู้ที่อธิษฐานวิงวอนแทนเราครับ พระองค์ทรงเป็นผู้ช่วยเรา พระองค์ทรงเป็นที่ปรึกษาของเรา พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ปลอบประโลมเรา พระองค์รู้ว่ายังไงก็ตามชีวิตของเราจะมีปัญหา พระองค์เป็นมัดจำค้ำประกันในสิ่งที่จะมาถึงในภายภาคหน้า พระวิญญาณบริสุทธิ์เตือนเราครับว่าความผิดหวังนั้นเป็นเรื่องชั่วคราวครับ และมันเป็นเพียงแค่บทโหมโรงบทนำก่อนเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์กับพระเจ้า เนี่ยครับคือสิ่งที่เราทั้งหลาย ต้องถามตัวเองว่าเราได้หรือเสีย ดีหรือไม่ดีครับเมื่อมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ ประทับอยู่ในชีวิตของเรา เมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้าเมื่อเรามาเป็นคริสเตียน เราอาจจะไม่ได้ยิน เสียงของพระเจ้าในลักษณะเดิมๆเหมือนกับในพระคัมภีร์เดิมอีกต่อไป เราอาจจะไม่ได้เห็นการอัศจรรย์มากมายนัก แต่ว่าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเมื่อเรายึดพระวิญญาณบริสุทธิ์ไว้อย่างถูกต้อง อย่างดี และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะทำงานของพระองค์ในชีวิตของเรา ขอให้เราที่จะมีศรัทธาในพระองค์ครับ และเราเชื่อฟัง และตั้งใจมีท่าทีเชื่อฟังอย่างสุดๆดำเนินชีวิตรักษาความศรัทธาของเราไว้ให้มีท่าทีแห่งการเชื่อฟัง ยอมรับ ในพระประสงค์ของพระเจ้าแผนการของพระองค์ที่มีในชีวิตของพวกเรา ขอพระเจ้าได้ส่งเสริมกำลังให้เราเข้าใจ เรื่องราวต่างๆในวันนี้ ให้ร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ สำหรับพระวจนะของพระเจ้า สำหรับภาพของพระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่และต่อเนื่องมาถึงคริสตจักรของพระองค์ในทุกวันนี้ ขอพระเจ้าได้ข้าพงหลายได้เห็นถึงพระราชกิจที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับพวกข้าพงหลายซึ่งเป็นลูกของพระองค์ เป็นอวัยวะในพระกายของพระเยซูคริสต์ ที่ข้าพงหลายมีพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นมัดจำ พระวิญญาณมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงเป็นพระผู้ช่วย ทรงเป็นที่ปรึกษาเป็นผู้ประเล้าประโลมชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย และเป็นผู้ที่อธิษฐานวิงวอนแทนพวกเรา ขอขอบพระคุณพระองค์ ขอให้ข้าพงหลายมีความเข้าใจและซาบซึ้ง และสิ่งต่างที่เราได้เรียนรู้นั้น จะเป็นภูมิคุ้มกัน ในชีวิตแห่งความศรัทธาในองค์พระผู้เป็นเจ้า กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
พระเจ้าประทาน พระเยซูพระบุตร ทรงรักและให้ อภัยแก่ข้า ทรงไถ่ตัวข้า ด้วยสาลาพระชน อุโมงค์ว่างเปล่า ย่อมยืนยันว่าพระองค์ทรงอยู่ เพราะพระองค์ทรงอยู่ ข้าเผชิญพรุ่งนี้ได้ เพราะพระองค์ทรงอยู่ ความกลัวหายไป เพราะข้าแน่ใจ แน่ใจพระองค์ทรงนำหน้า ข้าจะอดทน เพราะข้าแน่ใจ พระองค์ทรงอยู่ Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know who holds the future, and life is worth the living just because He lives. เพราะพระองค์ทรงอยู่ ข้าเผชิญพรุ่งนี้ได้ เพราะพระองค์ยังอยู่ ความกลัวหายไป และข้าแน่ใจ แน่ใจ พระองค์ทรงนำหน้า ข้าจะอดทนและข้าแน่ใจ พระองค์ทรงอยู่